The Mask Ghost <laughs> สวัสดีครับมาพบกับรายการ The Mad Ghost ในช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนนะครับ ทุกความเชื่อมีเรื่องเล่า ทุกตำนานมีความหลอน ผมเนตร ธนัชพงศ์เสนอเรื่อง อาชีพที่ต้องเจอผี คือเรื่องนี้ถูกส่งมาจากคุณต้นนะครับ คุณต้นเนี่ย มีหน้าที่เป็นรปภนะฮะ คือทำอาชีพนี้มาหลายปีแล้ว แต่ว่าด้วยคุณต้นเนี่ย จากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยพบเคยเจอมาเนี่ย คุณต้นก็บอกว่ายังไม่เคยเจอจัดจะเท่าครั้งนี้เลย แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นการเจอที่ ต้องบอกว่ามันจัดจะแล้วก็น่าจะเป็นจิตสุดท้ายของการ อ่าได้เห็น เพราะว่า สิ่งพวกนี้มัน ถ้าใครไม่ได้เจอก็คงจะไม่รู้ว่ามันจะเกิดจาก เรียกว่าจิตสุดท้ายของคนตายนะฮะ เพราะว่าเขาก็ยังอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ก็ลองมาฟังกันดูนะฮะ คือคุณต้นเนี่ยเขา มีอาชีพเป็นรปภอยู่ที่ อ่า เรียกว่าคอนโดแล้วกัน คอนโดเนี้ยอยู่กลางใจเมืองเลยนะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดที่ ค่อนข้างจะกลางใจเมืองเลย แล้วก็เป็นย่านที่ธุรกิจเลยนะฮะ ย้อนไปเมื่อเจ็ดปีก่อนเนี่ยคุณต้นเนี่ยเขา อ่ารับหน้าที่ควงกะในเวลากลางคืนนะฮะ ต้นก็เข้างานตามปกติแล้วก็อยู่ที่นี่มาประมาณสามปีแล้วฮะ ก็คุ้นเคยกับคนในตึกพอสมควรนะฮะ แล้วก็มีหน้าที่กลางคืนก็คือนั่งอยู่ที่โอเปอเรเตอร์นะฮะ ตรวจคนเข้าออกแล้วก็รับโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะฮะ ทีนี้ระหว่างที่เขาเข้างานหรือทำงานอยู่เนี่ย มันก็มีโทรศัพท์ที่โทรเข้ามา เป็นห้องหกศูนย์สี่นะฮะ โทรเข้ามาว่าแจ้งว่ามี คนเนี่ยเสียงดัง อยู่ที่ห้องหกศูนย์ห้า ทีนี้คุณต้นเนี่ยเขาก็รู้เลยว่าอ๋อห้องนี้มันเป็นประจำอยู่แล้ว ก็คือเป็นห้องของ อ่าคุณไมเคิล คุณไมเคิลเนี่ยเป็นฝรั่งนะฮะ แล้วก็เขาเป็นชายรักชายนะฮะ แล้วก็ก็มีแฟนเป็นผู้ชาย มีแฟนผู้ชายแล้วก็เป็นคนไทย แฟนคุณไมเคิลเนี่ยเขาชื่อน้องเอ็ม คือก็จะมีปัญหาปากเสียงนะฮะก็มีเป็นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็จะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆเพราะว่าคอนโดแห่งเนี้ยมันเป็นคอนโดที่เก่ามากแล้ว ก็อาจจะเก็บเสียงได้ไม่ดีนัก เวลาทะเลาะกันหรือเสียงดังอะไร ก็จะอาจจะมีเสียงรบกวนข้างห้องนะฮะ ทีเนี้ยคุณต้นเนี่ยก็มีหน้าที่คือไปเคาะประตูแล้วก็บอกว่าให้ อ่ารบกวนให้อยู่ในความสงบหน่อยเพราะว่าข้างห้องเขาแจ้งมาว่า สองคนเนี้ยทะเลาะกันประจำประจำส่วนในเจ้าเอ็มเนี่ยมันก็จะเป็นคนที่คอยมาเคลียร์แล้วก็กราบขอโทษว่าเออขอโทษข้างห้องด้วยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าทะเลาะกับคุณไมเคิลอยู่ประจำ แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ หึงหวง ประจำประจำ แล้วทีเนี้ยคุณไมเคิลเนี่ยเขามี อารมณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงพอได้ดื่มบรันดีดื่มอะไรเข้าไปแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่า จะ มีอารมณ์ที่รุนแรง แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ว่าเออ จะตาเขียว น้องเอ็มเนี่ยตาเขียวมาประจำแล้วก็จะมีรอยขีดข่วนมีรอยเล็บมีรอยอะไรเงี้ยค่อนข้างจะออกแนวซาดิสสักหน่อย เจ้าเอ็มเนี่ยก็มาระบายกับพี่ต้นเนี่ยประจำก็มาระบายกันอะไรกันในภาษาของคนไทยนะฮะคือก็ระบายใส่กัน แล้วก็ขอโทษข้างห้องอยู่เป็นประจำ แต่คุณไมเคิลเนี่ยด้วยความเป็นฝรั่งนะฮะเขาก็มีความเป็นอิสระสูงแล้วเขาก็เป็นอาจารย์สอนภาษาอยู่ที่เมืองไทยนะฮะ เหตุการณ์นี้มันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีข้างห้องซ้ายข้างห้องขวาบ้างที่โทรมาแจ้งว่าเออ ห้องนี้ทะเลาะกันประจำเลย ในเวลากลางคืนน่ะเสียงมันค่อนข้างจะดังออกมา ไอ้พี่ต้นเนี่ยก็มีหน้าที่อ่ะขึ้นมา บอกประจำว่าเออขอให้เสียงเบาหน่อยอะไรเบาหน่อยก็เงียบลงไปแล้วสักพักก็เสียงดังเหมือนเดิม จนเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นที่คุ้นชินกับใครหลายคนก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องประจำของ ในคอนโดนี้จนคนเขาก็เอื้อมระอากันค่อนข้างมาก พอเหตุการณ์นี้มันผ่านไปได้สักพักแล้วก็นานพอสมควรนะฮะ ก็มีได้รับแจ้งตามปกตินะฮะรับแจ้งตามปกติ ท่านนี้ก็ขึ้นไปเคาะ พอขึ้นไปเคาะเนี่ยแล้วก็ ปกติแล้วก็จะมีเจ้าเอ็มเนี่ยเปิดประตูออกมาแล้วก็ จะมาขอโทษเหมือนเคยนะฮะ พี่ต้นก็คิดว่าจะได้เห็นภาพนี้อยู่เป็นประจำ พอเปิดประตูมาปรากฏว่า เห็นเจ้าเอ็มเนี่ยถือมีดอยู่ แล้วมีดเนี่ยก็เต็มไปด้วยเลือด พี่ต้นเนี่ยเขาก็ตกใจแล้วก็หงาย เดินถอยหลังออกมาบอกเฮ้ย เอ็มจะทำอะไร เอ็มก็ไม่พูดอะไรแล้วมันก็ชี้ไปที่ฝรั่งคุณไมเคิลนะฮะปรากฏว่าคุณไมเคิลเนี่ย เขาโดนแทงอยู่ที่เตียงนะฮะ แล้วที่ท้องของเจ้าเอ็มเนี่ยก็มีเหมือนรอยมีดนะฮะ ปักลงไปแล้วก็เหมือนก็ดึงออกมาอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหพอเจ้าต้นเห็นอย่างนั้นน่ะ วิ่งเลยฮะวิ่งลงมาข้างล่างเลยฮะแล้วก็ตะโกนเลยว่าแบบขอความช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลยโทรไป โทรไปว่าเกิดเหตุการณ์ที่ห้องหกศูนย์ห้า เกิดการฆาตกรรมการแทงกันอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งตำรวจไป ทีนี้ตำรวจเขาก็เดินทางมา พี่ต้นเนี่ยก็ร้อนรนเลยฮะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนาะในตึกมันก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเพราะว่าก็อยากทำให้มันเรื่องมันสงบสงบเพราะว่าเดี๋ยวแขกท่านอื่นที่อยู่เนี่ยก็จะ ได้รับเรื่องข่าวไม่ดีก็จะย้ายกันออกเปล่าๆทีนี้พอเรื่องราวเนี่ยมันเดินทางมาแล้วก็ตำรวจก็เดินทางมา พอเดินทางมาแล้วเนี่ย ตำรวจเขาก็เลยทักถามว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรเงี้ย ตัวพี่ต้นเนี่ยก็เลยพูดว่าห้องหกศูนย์ห้าเนี่ย เขาแทงกันตาย รีบขึ้นไปดูหน่อยอะไรเงี้ยเสียงร้อนรนมากๆเลย แต่ตัว พี่ตำรวจเนี่ยที่มาสองท่านเนี่ย เขากลับไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลย แล้วเขาก็พูดว่า ห้องหกศูนย์ห้าใช่ไหม ที่มีผู้ชายเป็นคนไทยแล้วก็มีอ่าแฟนเขาหรือเปล่าที่เป็นฝรั่งอ่ะ ที่เป็นครูสอนภาษาใช่ไหม พี่ต้นบอกใช่ใช่ใช่ห้องนั้นแหละทำไมคุณตำรวจรู้ ตำรวจเขาก็เลยพูดว่า จะไม่รู้ได้ไง ในเมื่อ ตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงเนี่ยมีคนแจ้งว่า มีการฆาตกรรมกันตายอยู่บนห้อง แล้วตัวผมเองเนี่ยก็เดินทางมาดู ที่ห้องห้องนี้ แล้วก็ให้กู้ภัยมาเก็บศพ คนชื่อเอ็มอ่ะแทงคุณไมเคิลเสียชีวิตเนื่องจากโดนซ้อมอยู่เป็นประจำแล้วเกิดทนไม่ไหว แล้วพอแทงกันไปแทงกันมาเนี่ยก็พลาดพลั้งไปโดนตัวเองด้วย แล้วก็ปรากฏว่าคนชื่อเอ็มเนี่ย ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล แต่คุณไมเคิลเนี่ยเสียชีวิตคาที่อยู่ที่ ห้องหกศูนย์ห้า โอ้โห พอพี่ต้นได้ยินดังนั้นเนี่ย โอ้ยมันเป็นไปไม่ได้ครับเมื่อกี้ผมขึ้นไปแล้วผมเจอเลยฮะผมเจอจริงๆเขาเปิดประตูออกมาเนี่ยเขาแทงกันตายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็โวยวายโวยวายอ่ะพี่ต้นก็ไม่ยอมคุณตำรวจต้องขึ้นไปดูกับผมต้องขึ้นไปให้ได้เลย แต่เนี้ยตำรวจเขาก็แบบว่าเหมือนทนเสียงรบเร้าไม่ไหวเพราะว่า เห็นพี่ต้นเนี่ยดูจริงจังมากเลยแต่ว่าก็เอ๊ะ เราเก็บศพไปแล้วมันจะมีอีกได้ไงตำรวจเขาก็เลยเดินทางขึ้นไปดูกัน พอเดินทางขึ้นไปดูเนี่ยมันปรากฏว่าเปิดห้องเข้าไปเนี่ย มันเป็นห้องที่ว่างเปล่า แล้วก็โดนทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว ของที่กระจุยกระจายเมื่อตอนกลางวันเนี่ย ก็ไม่มีอีกแล้ว แล้วการที่ข้างห้องเนี่ยเขาแจ้งไปว่าได้เกิดเสียงดังอยู่ในห้องนี้อีกแล้วเนี่ย ก็คือข้างห้องทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าห้องหกศูนย์ห้าเนี่ย ฆ่ากันตาย เขาก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันเหมือนเดิมนะฮะ นี่แหละครับมันเป็นจิตสุดท้ายที่ เกิดเรื่องราวแบบนี้ แล้วก็ไม่ใช่ แค่วันนั้นวันเดียว ตลอดตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆที่ มีเสียงโทรศัพท์โทรลงมาบอกพี่ต้นว่า ได้ยินห้องหกศูนย์ห้าทะเลาะกันอีกแล้ว แล้วตัวพี่ต้นเองก็ ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าถ้าเกิดบอกไปว่าเขาฆาตกรรมฆ่ากันตายก็ จะทำให้ข้างห้องเนี่ย กลัว แต่สุดท้ายแล้วข้างห้องเนี่ยก็รู้ได้เองเพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นข่าวดังนะฮะ ใน ตัวเมืองกรุงกทมเลยนะครับเป็นข่าวดัง ว่ามีผู้ชายเด็กหนุ่มนะอายุยี่สิบกว่าๆเนี่ยฮะ แทงฝรั่งเสียชีวิตแล้วตัวเองก็โดนแทงด้วยแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล นี่ฮะเป็นเรื่องราวที่พี่ต้น ได้ส่งเรื่องมาให้ผมได้เล่า ในวันนี้นะฮะเป็นอาชีพที่ สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเจอ วิญญาณแล้วก็ ที่เรียกว่าผีนะฮะ แต่เนี่ยมันเกิดกลางใจเมืองเลยฮะเราก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกมากๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นข่าวดังนะฮะ แล้วก็ออกข่าวไปเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนแล้วพี่ต้นก็บอกว่า ก็พยายามปิดข่าวกันสุดฤทธิ์แต่ว่า มันก็ ปิดไม่ได้ละฮะเพราะว่าข่าวอย่างนี้มันเป็นข่าวฆาตกรรมแต่ว่าก็ตึกนั้นก็ข้างๆห้องทั้งสองข้าง ก็ย้ายออกตามระเบียบนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ตึกนั้นก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็มีคนเข้าไปพัก ตามปกติ พี่ต้นก็บอกว่า เสียงนั้นก็ไม่ได้ยินอีกแล้วนะฮะเพราะว่ามันผ่านมานานมากแล้ว นี่นะฮะสำหรับเรื่องของพี่ต้นที่ส่งเรื่องมา กับอาอาชีพรปภที่เจอผีนะครับแล้วก็เป็นดวงจิตสุดท้ายที่พี่ต้นเข้าไปเห็นแล้วก็เห็นน้องเอ็มเนี่ย ถือมีดแล้วก็เปื้อนด้วยเลือดแล้วตัวเองก็ เหมือนโดนแทงมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มาเปิดประตูให้ นะฮะฝากไว้ด้วยครับสำหรับ อี พี นี้แล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆพี่เนตรก็จะมาเล่าให้กันฟังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ